สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับมื้อนี้สิพามาชม นะครับ กิ่งพันธุ์ของ ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือครับผมที่ตัดมาจากสวนเนาะ เริ่มต้นเราก็จะเอามาเสียบ หลักแบบนี้ครับ เสียบหลักค้ำก่อน นะครับ สิ่งใบใดบางงามมันก็จะเด็ดออกหน่อยนึง นะครับ เราก็จะเด็ดออกไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เพื่อเตรียมส่งจำหน่ายให้พี่น้องที่สนใจ นะครับกิ่งนี่ใส่80 ถึง 90 เซนครับพี่น้องนะครับอยู่ขายในราคา 80 บาทครับ 80 บาท นี่ครับ เราจะมาตั้งเรียงๆกันไว้นะครับ อันนี้พร้อมจำหน่ายแล้วครับพี่น้อง จำหน่ายแล้วครับจำหน่าย กิ่งสวยครับผม สดชื่นแล้วครับยอดตั้งเรียบร้อย นะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อได้นะครับ 062-1982088 ครับ กิ่งทาบก็เป็นกิ่งทาบนะครับ ราคา 80 บาท
กี้ไม่ให้หอมเลย
นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ